สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวตากฝุ่น
เนี่ย
เสนอเมนูหน่อย
ต้มแซ่บ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ลาบไก่
ลาบไก่เจ๊ดำบ่
ต้มแซ่บลาบไก่ลาบซี้นอันนี้ลาบที่ปนีเป็นลาบวัว
ต้มไก่ลาบซี้นต้มแซ่บ
เวลาจะตุกเหล่าบ่ แล้วเราตุกน้ำมันไก่มันไม่ได้ห้องเราขี่รถจักรมือน่ะ มันจืดดิเนาะ
โหบักแป๊บซี่ไข่แบะบ่นะ เออพอเลี้ยงข้าวบ่เสียข้าวอีกแล้วเว้ย ล่าสุดพี่น้อยสั่ง
ไม่สบาย
นอกไปละหนึ่งคน บัก
สบายดีท่านผู้ชม
โอ้ยสั่งก็สั่งขี้พยาธิ ไข้ก็ได้ เที่ยวแต่ซักยา
ลาบไก่เจดำใช่ไหม
อืม
เค็มไหม
เป่ามีก็ยังซักผ้าอยู่ อีแม่ซ้อนก็ยังบ่ลงมาอยู่เนาะ อีเหลือมันก็บ่ฮ้องแม่มากิน ลาบซี้นแหน่
เลยฮะ10 โมง
บ่าวดาวก็เอา500นะ สั่งหมอน่ะงานร้อยมาวะ มาตั้งแต่ตี 5ค่ะเลย
อืม
อืม แถมคิวยาวอีกไผไปจองบ่ได้เด้อนี่นะสั่งเธอนะ บ่มีผักกินนะพี่น้อง สบายดี
อืมเจองานหนักในลุงดิทีเดียว
<coughs> กินข้าวเลย ต่อมาอยากกินเอ็มร้อยน้ำเมียน่ะ
ไปถามมันเละ
มาตั้งแต่7 โมงไปอีแม่ <coughs> 10 โมงยังบ่เห็นเพิ่น
น้องไปบ่
กำลังเก็บถุงไม้ให้มินอ้าว คือว่าให้พ่อเอาโทรศัพท์มาให้บ่คือให้เมื่อวะ
เอาไปจากเมือง ตัวเขา
เอาบ่วงมึงสิใหญ่
ตัวเขาโรงเรียนไม่เขา
สุดปัจจุบันมันลงบ่วงกันพี่น้องเอ้ย
น้ำมึงสองบ่วง
กินสี่คนกันล่ะ
กำลังติดอยู่ เห็นย่าที่พลอยมินไว้ถ่ายคลิปเลย บันทึกคำนะ
แล้วเพื่อนเราอยู่ในสาย
สะคอนว่า เราอยู่ผู้เดียวได้
เป็นทางสงสารอยู่เนาะ
ล่าสุดสงสัยจะไปหาเราเป็นตาสงสารเห็นผู้เฒ่าแล้วสงสาร
มันเอาคำ เงินเราอยู่ทางไหน
เราอยู่คนเดียวแต่ว่าเราอาศัยอยู่นะมันพี่น้องสมมติ
มีสาวตาบอดบอก
ดังแล้วนำมาข้ามตกใส่พี่ว่าสะคอนมันว่า
เราจะตายเป็น ล่าสุดพอซะเอื่อยมายามน่ะ
เอาอย่างเงี้ย
กินข้าวด้วยจาน
ไม่ครับ
ส่งแล้วส่ง
เออ
พี่น้องเบิดบ้าน พี่น้องพ่อด้วยพี่น้องหนู
มึงไปสิพี่น้องมึงนะ พี่น้องปู่อัน บ่าวดาวอีก
พี่น้องเบิดบ้านแล้วของไผ่
ก็คือบ่าวเตี้ยมันบอกมึงไปซอยเวียงอะไรอยู่ได้
จะว่า
มึงน่ะหูจักอยู่ แต่มึงมาหัวอ้าวเป็นพี่น้องกันตอนใดวะ
บ้านบ่ค่อยหน้าเราลุงแก
คุณนั่นสวยยังไงแม่นเล่าเราแบบ บ่เตี้ย
ลาบซีนแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ว่าต้มบ่เปื่อยไปต้มอีกเด้อ
ข้างหมดแล้วนาที
ดูว่าที่เหมียวสนองสโน
ทางได้ที่งานเราคือ โอ้ทางนี้เนาะ สิไปยังทางนี้
ยังว่าเราลืมอ่ะ
เพื่อความมั่นใจโทรหานางโลดนะ
เล่นมื้อเช้าแล้วก็สงสารแบบว่า อะไรกินยังไงให้กินเนาะคือขางเฮือนอันสุรินทร์เนี่ย
อืม
เราอยากกินซี้นนะโลละ300ยังไปซื้อมาให้เราครึ่งโล แต่จริงเราก็บ่ได้รวยบ่ได้มีครับ สงสาร เรามาต้มเปื่อยเนาะเราก็มาต้มจนเปื่อยแล้วก็แบ่งให้เราอีกเด้
อืม
แบ่งเอาไว้ให้ลูกกินเราอะ
อืม
นั่นแหละ คนเราอะ สงสารกันมันจะอยู่ร่วมกันได้
แม่น <coughs> บ่แม่นว่าสิปล่อยให้แต่ฝ่ายเดียวสงสาร
สงสารหมู่นำ
แต่ส่วนมากนะเฮานะ
สงสารหมู่หลาย
สงสารคนอื่นหลายกว่า แต่เขาน่ะบ่ได้คิดเห็นใจแบบ เทื่อหน้านะกดเอาเบอร์อีแม่ไว้เด้อ
แล้วทำครับ
เออกินบ่
โทรทางเฟซไปโทรทางเบอร์
อืมมันเอาส่งเบอร์เรามาให้กูได้ อืมผ่าน ส่วนมากนะสิเห็นใจแล้วก็สงสารคนอื่น แต่คนอื่นน่ะ
คนอื่น บ่มีทาง
คนอื่นจ้องเว้าแต่พื้น กินกูเว้าพื้นกูอีแม่ แม่ แม่ใส่ว่าสิไปอันเฮือนดีนะแม่ มากินข้าวนี่ก่อน มา
เห็นไหม ง่วงประมาณเนาะ ประมาณนั้น
แล้ว ไม่บล็อกแค่อ่านเป็น ผ่านน้ำลาย
โอ้ย โอ้ย
สิมาบอกกูเฮียงว่าซบน้ำหนาแน่ ว่าฮอดไสล่ะ เออ ว่าเรื่องฮอดผู้เฒ่า ว่าทางยายผู้นี้ดีกว่า เขาส่งเรื่องไปแล้ว บอกให้ลุงซอยว่ะ เดี๋ยวเขาเราฝากเงินมาแล้วสิไปเบิ่ง ไปถามเบิ่ง ทำบุญกับผู้เฒ่าได้บุญนะพี่น้องเอ้ย อย่างน้อยมันก็บ่มีพิษมีภัย
เจ้าได้อิ่มอีก
บั้นปลายชีวิตเขาเจ้าเนาะ แม่นหมอแต่แล้วแนะนำมันขอมินไปถ่าย
ผัดอันทำบุญกับอันวัยรุ่นผัดมีแฮงเว้าควันเฮา กินอิ่มก็มีแฮงเว้าควันเด้
สั่งมา อีแม่ มาเด้อ มากินลาบซี้นนี่นะ
มื้อนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี คุณแม่มาสู่ไปงานแล้วพี่น้องเอ๋ย
จะมาแต่งตัวปานลุงใช่บ่